นิทานหมีน้อยเบนนี่กับแสงแห่งความหวัง การครั้งหนึ่งในป่าใหญ่ที่งดงามมีหมีน้อยชื่อว่าเบนนี่ เบนนี่เป็นหมีที่อ่อนโยนและชอบช่วยเหลือเพื่อนๆวันหนึ่งป่าเริ่มมีหมอกหนาทึบลงมาทำให้สัตว์ทุกตัวไม่สามารถมองเห็นทางได้และรู้สึกหวาดกลัว เบนนี่รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยให้เพื่อนๆในป่าผ่านพ้นความกลัวนี้ไปได้เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางตามหาแสงแห่งความหวังที่เชื่อกันว่าซ่อนอยู่ในถ้ำลึก เบนนี่เดินทางผ่านป่าทึบลำธารเย็นฉ่ำและภูเขาหินสูงชันระหว่างทางเขาพบกับสัตว์ต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือเบนนี่ช่วยนำทางนกตัวเล็กที่หลงทางกล่อมลูกกวางที่ตกใจให้สงบและแบ่งอาหารให้กับกระรอกที่หิวโหย ทุกครั้งที่เบนนี่ช่วยเหลือผู้อื่นเขารู้สึกหัวใจอบอุ่นและมีกำลังใจที่จะเดินทางต่อไป ในที่สุดเบนนี่ก็มาถึงถ้ำที่มีแสงสว่างระยิบระยับส่องออกมา นั่นต้องเป็นแสงแห่งความหวังแน่ๆเบนนี่คิดขณะที่เขาเดินเข้าไปในถ้ำข้างในถ้ำเขาพบกับคริสตัลที่ส่องแสงสีทองสวยงาม สวัสดีเบนนี่เจ้าคือหมีน้อยที่มีหัวใจอ่อนโยนและเปี่ยมไปด้วยความเมตตาข้าคือแสงแห่งความหวังข้าจะช่วยเจ้าให้แสงนี้ส่องไปทั่วป่าเสียงอ่อนโยนดังขึ้นจากคริสตัล เบนนี่รู้สึกดีใจและพูดว่าข้าต้องการให้แสงแห่งความหวังนี้ช่วยนำทางและปลอบประโลมเพื่อนๆในป่าที่หวาดกลัว คริสตัลแสงแห่งความหวังเริ่มส่องแสงสว่างเจิดจ้าและกระจายไปทั่วป่าหมอกหนาที่เคยปกคลุมป่าก็ค่อยๆจางหายไปสัตว์ทุกตัวรู้สึกอบอุ่นและได้รับกำลังใจจากแสงนั้น เมื่อเบนนี่กลับมาที่ป่าเพื่อนๆทุกตัวต่างขอบคุณเบนนี่ที่ได้นำแสงแห่งความหวังมาสู่ป่าพวกเขาเรียนรู้ว่าความเมตตาและการช่วยเหลือผู้อื่นสามารถทำให้เกิดแสงแห่งความหวังที่สามารถนำพวกเขาผ่านพ้นความกลัวและอุปสรรคต่างๆจากวันนั้นเป็นต้นมาเบนนี่และเพื่อนๆในป่าต่างช่วยเหลือกันและกันและสร้างความสามัคคีในชุมชนป่าใหญ่ทุกคนรู้สึกมีความสุขและมั่นใจว่าพวกเขาสามารถผ่านพ้นทุกความท้าทายได้ด้วยความเมตตาและความหวัง นิทานนี้สอนให้เด็กๆรู้จักความสำคัญของความเมตตาการช่วยเหลือผู้อื่นและการรักษาความหวังซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีกำลังใจและความสุขในชีวิต